ซีอีโอหนุ่มผู้แพ้ผู้หญิงทุกคน แต่กลับใช้เวลาทั้งคืนกับสาวยากจนคนหนึ่ง และเธอกลับตั้งครรภ์ลูกแฝดสามแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ความรักธรรมดา เพราะเบื้องหลังคือการทดลองลับ เพื่อนทรยศ และความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ใครคือศัตรูตัวจริง และทำไมชีวิตของเด็กทั้งสามจึงตกอยู่ในอันตราย ถ้าคุณคิดว่ารู้ตอนจบขอให้คิดใหม่ เพราะความลับครั้งนี้อาจสั่นคลอนทั้งชีวิตของพวกเขา ซีอีโอแพ้ผู้หญิงทุกคนแต่กลับใช้เวลาทั้งคืนกับสาวยากจน และเธอตั้งครรภ์ลูกแฝดสาม สายฝนโปรยปรายลงมาไม่หยุดตลอดค่ำคืน เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกกลืนกินด้วยหมอกเย็นจัด แสงไฟจากตึกระฟ้าสะท้อนผ่านกระจกเปียกน้ำ เสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับเตือนภัยล่วงหน้า ในห้องทำงานบนชั้นสูงสุดของตึกใหญ่ อาคินซีอีโอหนุ่มผู้มีชื่อเสียงเรื่องโรคแพ้ผู้หญิง ยืนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้ากดดัน มือของเขากำแน่น หายใจติดขัดเหงื่อซึมออกเต็มขมับ หมอบอกว่าเพียงแค่ใกล้ผู้หญิงร่างกายเขาจะทรุดลงทันที ผื่นแดงบวมคันหายใจไม่ออกและหมดสติ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาแม้แต่เลขาส่วนตัวก็เป็นผู้ชาย แต่คืนนั้นเขากลับอยู่กับเธอ มีหญิงสาวจากชุมชนแออัดผิวคล้ำผมเปียกน้ำฝน เธอเข้ามาหลบฝนในล็อบบี้บริษัทด้วยเสื้อผ้าเก่าและรองเท้าขาด แต่เขากลับเรียกให้เธอขึ้นมา ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม แม้แต่เขาเองก็ไม่เข้าใจ เมื่อประตูห้องปิดลงความเงียบก็ปกคลุม มีนยืนตัวแข็งใจเต้นแรงจ้องหน้าชายหนุ่มที่ควรจะแพ้เธอ แต่เขาไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีผื่นไม่มีอาการแพ้ ไม่มีอาการหายใจติดขัด มีเพียงแววตาที่สั่นไหว และมือของเขาที่เอื้อมมาจับมือเธอ เธอสะดุ้งแต่ไม่ถอย สัมผัสนั้นไม่เย็นชาอย่างที่คิด มันอบอุ่น แล้วไฟในห้องก็ดับ เสียงลมหายใจดังชัดในความมืด แสงฟ้าแลบจากหน้าต่างส่องให้เห็นใบหน้าของเขาอยู่ใกล้เพียงไม่กี่นิ้ว เธอกระพริบตามือของเขายังคงกุมมือเธอไว้แน่น เขาพูดเบาๆว่า เธอเป็นข้อยกเว้นเดียวในชีวิตฉัน หัวใจเธอเต้นกระหน่ำ ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนด้วยความมืดและเสียงฝน3 เดือนต่อมา มีนยืนอยู่หน้าห้องน้ำในบ้านเช่าชำรุด ในมือของเธอคือที่ตรวจครรภ์ที่มีขีด2ขีดชัดเจน เธอล้มลงกับพื้นใจเต้นแรงจนน่ากลัว น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอตั้งครรภ์และหมอบอกว่าเป็นลูกแฝดสาม แต่เธอยังไม่ได้บอกเขา เพราะในทีวีเมื่อคืน มีข่าวว่าอาคินเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหัน มีอาการแพ้รุนแรงกว่าที่เคย แต่แพ้อะไรไม่มีใครรู้ หมอพูดแค่ เป็นสารบางอย่างที่ปะปนมากับร่างกายมนุษย์อีกคน และกล้องวงจรปิดบริษัทบันทึกไว้ คืนก่อนหน้านั้น เขาอยู่กับเธอคนเดียว เธอรู้ทันทีว่าเธอคือสาเหตุ แต่ไม่ใช่เพราะเธอทำให้เขาแพ้ เพราะเธอคือคนเดียวที่เขาไม่แพ้ แล้วเขาเกิดอาการหลังจากเธอหายไป เธอไม่ได้บอกลา เธอหนี ด้วยความกลัว กลัวว่าเขาจะรู้ความจริง กลัวว่าเขาจะเกลียดเธอ และกลัวว่าเด็กในท้องจะทำลายชีวิตเขา เสียงโทรศัพท์เก่าดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เธอรับสายด้วยมือสั่น เสียงปลายสายเป็นของคนที่เธอไม่คาดฝัน คุณมีนใช่ไหมคะ ฉันเป็นพยาบาลของคุณอาคิน เขาเอาแต่เรียกชื่อคุณ เขามีอาการทรุดหนักลงทุกวัน เขาบอกว่าถ้าไม่ได้พบคุณเขาอาจจะไม่รอด มือของมีนเย็นเฉียบ เธอมองลงไปที่ท้องของตัวเอง มันเริ่มป่องเล็กๆ แล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงจนหายใจไม่ออก ความรู้สึกหลั่งไหลเข้ามาเหมือนน้ำทะเลบ้าคลั่ง เธอไม่อาจหนีได้อีก ไม่ใช่เพื่อตัวเธอ แต่เพื่อชีวิตอีก3ชีวิตในท้อง และเพื่อชายคนหนึ่ง ที่เธอไม่ควรจะรัก แต่หัวใจของเธอไม่เคยหลอกเธอเลยแม้สักวินาทีเดียว เธอรีบคว้ากระเป๋าใบเก่า ใส่เงินไม่กี่บาทที่มีทั้งหมด เปิดประตูวิ่งออกไปท่ามกลางสายฝนอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องเหมือนคำเตือนครั้งสุดท้าย แต่เธอไม่หยุด เธอจะกลับไปหาเขา ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร ขณะเดียวกันภายในห้องผู้ป่วยพิเศษ อาคินนอนนิ่งบนเตียงสีขาว หน้าซีดเงียบงัน เครื่องช่วยหายใจทำงานช้าและสม่ำเสมอ ในมือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น เป็นผ้าเช็ดหน้าเก่า และจาหน้าด้วยชื่อมีน เขากระซิบเบาๆทั้งที่ไม่มีเสียง กลับมาหาฉันที ฉันจะไม่รอดถ้าไม่มีเธอ เสียงหัวใจบนจอมมอนิเตอร์เริ่มอ่อนลงช้า ฮ่าฮะ พยาบาลวิ่งเข้ามาเมื่อเสียงเตือนดังขึ้น แพทย์ประจำห้องรีบตามมา ทุกคนขยับตัวอย่างรวดเร็ว แต่ในตาของอาคินยังคงปิดสนิท ริมฝีปากซีดจางกระซิบเพียงชื่อเดียวซ้ำไปซ้ำมา มีน บนถนนอีกด้านของเมือง รถสองแถวคันเก่ากำลังแล่นฝ่าฝนอย่างลำบาก มีนนั่งตัวสั่นอยู่เบาะหลัง มือกุมหน้าท้องแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอพูดกับตัวเองเบา ฮ่าฮะ ขออย่าให้เขาเป็นอะไร ขอให้ฉันไปทัน ความมืดของท้องฟ้าไม่ต่างจากความกลัวในใจเธอ ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนถูกบีบให้หายใจช้าลง เมื่อรถจอดหน้าโรงพยาบาล เธอกระโดดลงโดยไม่สนฝนที่กระหน่ำร่างกาย รองเท้าขาดของเธอลื่นไถลกับพื้น แต่เธอไม่หยุดวิ่ง เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนถามไล่หลัง จะไปไหนครับคุณผู้หญิง เธอหอบหายใจก่อนตะโกนกลับ อาคิน ฉันมาหาอาคิน เจ้าหน้าที่มองหน้ากันสับสน แล้วรีบพาเธอขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุด ขณะเดียวกันในห้องผู้ป่วย แพทย์กำลังเตรียมเครื่องกระตุ้นหัวใจ เสียงเครื่องดังถี่ขึ้นทุกวินาที แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่ม ประตูห้องก็ถูกผลักเปิดออกอย่างแรง เสียงฝีเท้าเปียกฝนกระแทกพื้น เธอปรากฏตัว ร่างเล็กที่เปียกโชกเต็มไปด้วยน้ำตา ยืนอยู่หน้าทุกคน หยุด เธอร้องด้วยเสียงที่สั่นระรัว เขาต้องการฉัน ให้ฉันเข้าไป พยาบาลหันไปมองแพทย์ พวกเขาพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ และถอยออกให้เธอเดินเข้าไปใกล้เตียง มีนนั่งลงข้างเขา จับมือเขาไว้แน่น น้ำตาหยดลงบนมือเย็นเฉียบของเขา ฉันกลับมาแล้ว ฉันไม่หนีอีกแล้ว เสียงเต้นของหัวใจบนจอก็เริ่มขยับ เบาช้าแต่มีจังหวะ แพทย์มองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตา มีนอก้มลงจูบมือของเขา ลูกของเรากำลังรอคุณ กลับมาหาฉันนะอาคิน แล้วทันใดนั้น เปลือกตาของเขาก็ขยับเล็กน้อย มือที่เย็นชาเริ่มขยับตอบกลับ เสียงหายใจเบาๆหลุดออกจากลำคอของเขา เขาพึมพำอย่างแผ่วเบา เธอจริงเหรอ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮะ ดวงตาสีเทาที่เธอเคยกลัว ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยแสงแห่งชีวิต ลูกของเรา เขากระซิบ เธอพยักหน้าช้า ฮ่าฮะ ลูกแฝดสาม สีหน้าเขาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนรอยยิ้มจางๆจะปรากฏบนใบหน้าซีดเซียว พระเจ้า ฉันไม่แพ้เธอ แต่ฉันยอมแพ้ให้เธอหมดทั้งใจ มีนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอซบหน้าลงบนมือเขา เสียงสะอื้นดังเบาๆท่ามกลางความเงียบ แพทย์และพยาบาลยืนนิ่งไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติอีกครั้ง เขายกมือขึ้นช้า ฮ่าฮะ เช็ดน้ำตาจากแก้มเธอด้วยปลายนิ้วสั่น ฮ่าฮะ เธอกลัวฉันไหม เธอส่ายหน้าแรงจนผมเปียกสะบัด ฉันกลัวแค่จะเสียคุณไปอีก เขาหัวเราะเบาๆทั้งที่ยังหายใจติดขัด แม้ฉันจะแพ้ผู้หญิงทั้งโลก แต่ฉันยอมเสี่ยงตายแค่ได้กอดเธออีกครั้ง มือของเขาเลื่อนไปวางบนหน้าท้องของเธอ ดวงตาของเขาสั่นไหวเมื่อรับรู้ถึงชีวิตที่เติบโตอยู่ภายใน พวกเขาคือปาฏิหาริย์ของเรา และเธอก็คือยารักษาเพียงหนึ่งเดียวของฉัน มีนพยักหน้าน้ำตาหยดใหม่ไหลลงไม่หยุด ฉันจะไม่หนีอีก เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เสียงสายฟ้าฟาดอีกครั้งนอกราวหน้าต่าง แต่คราวนี้ไม่มีใครสะดุ้ง ในห้องผู้ป่วยที่เคยเงียบเหงา ตอนนี้เต็มไปด้วยไออุ่นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีหมอคนไหนอธิบายได้ เขายิ้มกว้างขึ้น เมื่อฉันฟื้นแต่งงานกับฉันเถอะ มีนชะงัก เธอมองเขาด้วยดวงตาเบิกกว้าง อะไรนะ เขากำมือเธอไว้แน่นขึ้น แต่งงานกับฉันในห้องนี้เลยก็ได้ ก่อนที่ฉันจะแพ้อะไรอีก เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมน้ำตา ไม่ใช่แค่จากเธอ แต่จากพยาบาลที่ยืนอยู่มุมห้องด้วย ความกลัวคำสาปโรคร้าย ทั้งหมดดูเหมือนจะพ่ายแพ้ต่อบางสิ่งที่เรียกว่าความรัก แต่ในมุมมืดของโถงทางเดิน ใครบางคนกำลังยืนมองพวกเขาเงียบ ฮ่าฮะ ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววอบอุ่น มีเพียงเงาสะท้อนของความแค้น มือหนึ่งถือแฟ้มประวัติการแพ้ของอาคิน และอีกมือ ถือขวดแก้วใบเล็กที่ภายในมีของเหลวสีใส ซึ่งยังไม่เคยถูกใช้ เขากระซิบกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ถ้าเธอคือข้อยกเว้น ฉันจะทำให้เขากลับมาแพ้อีกครั้ง เสียงฝีเท้าเงียบๆเคลื่อนไปตามทางเดินยาว แสงไฟจากโคมเหนือศีรษะส่องสะท้อนเงาของชายคนนั้นบนผนัง เขาใส่ชุดเสื้อกาวสีขาว ป้ายชื่อแนบอกระบุว่าดร.ภากิน ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้และอดีตเพื่อนร่วมวิจัยของอาคิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายตัวไปจากวงการเมื่อ3 ปีก่อน หลังจากงานทดลองสุดท้ายของเขาถูกระงับด้วยเหตุผลผิดจรรยาบรรณ ภากินเดินผ่านพยาบาลโดยไม่มีใครสังเกต เขาหยุดหน้าห้องผู้ป่วย จ้องมองผ่านช่องกระจกเล็กๆบนประตู อาคินยิ้มกับมีน สองมือประสานกันแน่นราวกับไม่มีสิ่งใดแยกพวกเขาได้ ภากินกำขวดแก้วแน่นขึ้น เขากระซิบเสียงแผ่วแทบไม่เหนือเสียงหัวใจตัวเอง ฉันสร้างอาการแพ้นั้นขึ้นมาเพื่อควบคุมเขา เขาไม่มีวันหลุดพ้นจากมัน ไม่มีวัน มือเขาหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ ภายในคือเข็มฉีดยาที่บรรจุของเหลวโปร่งใสจากขวดเมื่อครู่ ส่วนผสมลับที่ไม่มีในบันทึกการแพทย์ใด ฮ่าฮะ เขาแอบเปิดประตูหลังห้องอย่างเงียบเชียบ อาศัยช่วงเวลาที่ทุกคนในห้องไม่ทันระวัง เสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงดังสม่ำเสมอ มีนกำลังเล่าเรื่องลูกในท้องด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อาคินฟังเธอด้วยรอยยิ้มในดวงตา ไม่รู้เลยว่าเงามืดกำลังคืบคลานเข้ามา ภากินหยุดอยู่ด้านหลังม่าน เขาหยิบเข็มขึ้นมาช้า ฮ่าฮะ หยดน้ำเล็กๆพุ่งจากปลายเข็มอย่างแม่นยำ เขากำลังรอจังหวะ รอให้เธอลุกออกจากข้างเตียง เพื่อเข้าใกล้เขาเพียงเสี้ยววินาทีเดียว เขาเงยหน้ามองเพดาน ก่อนพึมพำคำสุดท้ายด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น เขาไม่ควรรอดถ้าไม่มีฉัน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นด้านหลังของพากิน เขาหันขวับด้วยความตกใจ พยาบาลฝึกหัดคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ในมือนั้นถือแฟ้มเวรผิดพลาดที่เธอมารับคืนจากห้องก่อนหน้า สายตาของเธอสบเข้ากับเข็มฉีดยาในมือเขา และป้ายชื่อบนเสื้อกาว เธอชะงัก คุณไม่ใช่หมอที่นี่ ใช่ไหมคะ พากินไม่ตอบ แต่ดวงตาเขาเยือกเย็นจนร่างของเธอสั่นสะท้าน เขาก้าวเข้าหาเธออย่างช้า ฮ่าฮะ เหมือนสัตว์นักล่าที่พบเหยื่อ บางครั้งความอยากรู้อยากเห็นก็เป็นเรื่องอันตรายนะ เขากระซิบเบา ฮ่าฮะ พยาบาลคนนั้นหันหลังวิ่งทันที แต่เพียงไม่กี่ก้าว มือของพากินก็คว้าเธอไว้ได้จากด้านหลัง เธอร้องเสียงหลง เสียงดังพอจะทะลุเข้าไปถึงในห้องผู้ป่วย มีนชะงักทันทีหันไปมองทางประตูหลัง อาคินขมวดคิ้ว เสียงอะไรนะ แต่เธอไม่ตอบ เพราะหัวใจเธอเริ่มเต้นรัว สัมผัสได้ถึงอันตรายที่คืบคลานเข้ามา เธอเดินไปชะโงกดูหลังม่านช้า ฮ่าฮะ แต่พากินไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่มีร่องรอยของเขา มีเพียงเสียงบางอย่างจากนอกห้อง เสียงฝีเท้ารีบร้อนหายใจหอบ เธอหันกลับไปหาอาคิน เราต้องออกจากที่นี่ตอนนี้เลย เขายังอ่อนแรงแต่สีหน้าเปลี่ยนทันที เกิดอะไรขึ้น มีคนพยายามทำร้ายคุณ เขาอยู่ที่นี่แล้ว อาคินพยายามลุกขึ้น แขนทั้งสองข้างยังสั่น แต่เขากัดฟันและลุกขึ้นยืน เสียงเครื่องวัดชีพจรเตือนดังขึ้นอีกครั้ง แต่เขาไม่สนใจ พาฉันออกไปจากที่นี่ ฉันเชื่อเธอ มีนพยุงเขาช้า ฮ่าฮะ เปิดประตูออกจากห้องโดยไม่หันกลับมา ท่ามกลางทางเดินที่เงียบงัน พวกเขาไม่รู้เลยว่าในกล้องวงจรปิดเหนือหัว ภาพของชายในเสื้อกาวปลอมกำลังเดินอ้อมไปอีกทาง พร้อมกับเข็มฉีดยาที่ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายไปแล้ว ไม่ใช่แค่อาคิน แต่คือทั้งหมดที่เขารัก มีนพาอาคินเดินเลี้ยวเข้าไปในลิฟต์ มือของเธอกดปุ่มชั้นล่างอย่างร้อนรน เสียงประตูลิฟต์ปิดลงพร้อมกับลมหายใจหนักของทั้งคู่ อาคินพิงตัวกับผนังเหล็กเย็นเฉียบ มือข้างหนึ่งกุมหน้าอก อีกข้างยังจับมือของเธอไว้แน่น เขาเป็นใคร เขาถามเสียงแหบพร่า คนที่คิดว่าเป็นเพื่อนคุณแต่เขากำลังจะแย่งทุกอย่างจากเรา เธอพูดทั้งที่น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง เขาไม่ใช่แค่หมอเขาคือคนที่สร้างโรคของคุณขึ้นมา ลิฟต์หยุด ประตูเปิดช้าๆสู่ทางเดินที่เงียบสนิท มีนก้าวออกก่อนคอยระวังซ้ายขวา พวกเขามุ่งหน้าไปยังทางออกหลังของโรงพยาบาล แต่ก่อนจะถึงประตูสุดท้าย เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากปลายทางเดิน ร่างสูงในเสื้อกาวสีขาวปรากฏขึ้นใต้เงาไฟ พากินยืนอยู่ตรงนั้น ในมือยังถือเข็มฉีดยาอันเดิม เขาก้าวเข้ามาช้า ฮ่าฮะ แววตาแน่วแน่แต่ไร้แสงชีวิต จะไปไหนกันหรือครับคุณอาคินคุณมีนอ มีนยืนขวางหน้าอาคินทันที อย่าเข้ามาไกล พากินหยุด เขายกมือขึ้นเล็กน้อยราวกับแสดงความบริสุทธิ์ แต่สายตาเขายังจ้องเข็มไปที่แขนของอาคิน คุณไม่เข้าใจหรอกอาการของเขาไม่เคยหายไป ถ้าไม่มีสารยับยั้งของฉันเขาจะกลับมาแพ้ทุกอย่างแม้แต่ลมหายใจของคุณ อาคินกัดฟันแน่น เขาผลักตัวเองออกจากร่างของมีน ทั้งที่ขาแทบไม่ยืน ถ้าฉันต้องเลือกฉันยอมตายดีกว่ามีชีวิตในกรงที่นายสร้าง พากินหัวเราะเยาะ กล้าดีแต่เธอคิดว่าลูกในท้องจะรอดไหมล่ะถ้าเธอต้องหนีไปคนเดียว มีนสะดุ้ง มือเธอกุมหน้าท้องแน่นโดยไม่รู้ตัว อาคินมองหน้าพากินนิ่ง แล้วพูดช้าๆชัดเจน อย่าแตะต้องครอบครัวของฉัน ก่อนที่ประโยคจะจบ เสียงดังสนั่นจากปลายทางเดินก็ดังขึ้น ร่างของพากินถูกกระแทกจากด้านข้างอย่างรุนแรง ตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายพุ่งเข้าจับตัวเขาไว้ทันที เข็มฉีดยาหลุดจากมือกระเด็นลงพื้น พยาบาลฝึกหัดคนนั้นยืนอยู่ด้านหลังพร้อมเจ้าหน้าที่อีกหลายคน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่ดวงตาแน่วแน่ ฉันแจ้งตำรวจทันทีที่เห็นเขาและฉันก็บันทึกวิดีโอไว้หมดแล้ว พากินดิ้นสุดแรง แต่ก็ไร้ประโยชน์ เขาถูกจับกดลงกับพื้น อาคินทรุดตัวลงช้า ฮ่าฮะ มีนประคองเขาไว้แน่น เขาหายใจถี่ใบหน้าซีดเผือด แต่รอยยิ้มบางๆยังคงอยู่บนใบหน้า เธอช่วยฉันไว้อีกครั้ง มีนกอดเขาแน่น และกระซิบข้างหูเขาเบา ฮ่าฮะ เพราะคุณคือทั้งหมดของฉันและของลูก เสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นนอกอาคาร ขณะที่ฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่หนาวเหน็บอีกต่อไปแล้ว อากาศเย็นชื้นจากฝนข้างนอกพัดผ่านประตูอัตโนมัติที่เปิดออก สายลมพัดเส้นผมของมีนปลิวไหว เธอหันไปมองรถตำรวจที่เคลื่อนตัวออกไปช้า ฮ่าฮะ พากินถูกกดให้นั่งในเบาะหลัง สายตาของเขายังจับจ้องมายังเธอ ไร้คำพูด แต่เต็มไปด้วยเงาแห่งความพยาบาท อาคินไอเบาๆข้างเธอ เธอหันกลับมารีบประคองเขาขึ้นรถเข็นที่พยาบาลนำมา เราจะกลับบ้านกันแล้วนะเธอพูดเบา ฮ่าฮะ อาคินพยักหน้า เสียงลมหายใจเขายังแผ่วเบาแต่มั่นคง เมื่อรถเข็นเคลื่อนไปตามถงยาว เงาของทั้งสองทอดยาวบนพื้นสะท้อนแสง มีนเงยหน้ามองเพดานที่เต็มไปด้วยไฟสีขาวนวล และพูดกับตัวเองในใจ ชีวิตของเธอเคยเป็นความว่างเปล่า เคยมีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่ไม่มีใครได้ยิน แต่วันนี้ เสียงนั้นมีอีกสองจังหวะเล็กๆที่เต้นร่วมกันอยู่ในท้องเธอ และอีกหนึ่งเสียงจากข้างกาย เสียงของหัวใจคนที่เคยเย็นชา แต่กลับยอมเสี่ยงตายเพื่อเธอ เมื่อพวกเขาออกจากประตูโรงพยาบาล แสงแดดอ่อนๆทะลุเมฆฝนส่องลงมาทักทาย เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ มีนยิ้มแม้น้ำตายังเปียกแก้ม เราจะมีชีวิตใหม่แล้วนะ อาคินยกมือขึ้นช้าๆจับมือเธอไว้แน่น และครอบครัวของเราจะไม่มีใครพรากไปได้อีก ขณะที่พวกเขาเคลื่อนไปสู่รถตู้ที่จอดรออยู่ ใครบางคนในชุดสูทสีดำมืดยืนอยู่มุมหนึ่งของลานจอด ในมือเขาถือโทรศัพท์ที่เปิดภาพถ่ายทอดสดจากกล้องแอบถ่ายในห้องของพากิน เขากดปิดหน้าจอช้า ฮ่าฮะ ก่อนพึมพำกับตัวเอง ยังมีอีกความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ และเงาร่างนั้นก็หายลับไปในเงามืดของอาคารฝั่งตรงข้าม หลายสัปดาห์ผ่านไป บ้านหลังเล็กในชนบทเงียบสงบ รายล้อมด้วยต้นไม้สีเขียวสดและเสียงนกร้องเบา ฮ่าฮะ อากาศยามเช้าช่างบริสุทธิ์ราวกับไม่มีเรื่องร้ายเคยเกิดขึ้น มีนยืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน มือของเธอวางบนหน้าท้องกลมโตอย่างทนุถนอม ภายในคือชีวิตน้อยๆ3ชีวิต ที่กำลังเติบโตด้วยพลังของความรักและการให้อภัย อาคินเดินออกมาสมทบในชุดเสื้อสเวตเตอร์สบาย ฮ่าฮะ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด รอยยิ้มที่เคยหายาก ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของทุกเช้า เขายื่นแก้วโกโก้อุ่นๆให้เธอ สำหรับแม่ของลูกทั้งสาม เธอหัวเราะเบาๆรับแก้วไว้ด้วยรอยยิ้ม แล้วพ่อของลูกทั้งสามจะทำหน้าที่ดีพอไหมคะ เขาขยับเข้าไปใกล้ โอบเธอไว้จากด้านหลัง ฉันไม่กลัวโรคไม่กลัวอดีตไม่กลัวแม้แต่ความตาย แต่ฉันกลัวจะไม่ได้อยู่ข้างเธอ เธอวางมือทับลงบนมือเขา สายตาทั้งคู่มองออกไปยังสวนกว้าง เด็กๆในอนาคตวิ่งเล่นในจินตนาการของพวกเขา เสียงหัวเราะจะเติมเต็มบ้านหลังนี้ บ้านที่เกิดจากเรื่องราวแห่งความบังเอิญ และเปลี่ยนไปเป็นความผูกพันตลอดชีวิต ขณะเดียวกันในห้องวิจัยลับแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่สอบสวนยืนอยู่หน้ากระจกเงามืด พากินนั่งนิ่งอยู่ด้านในห้อง เขาไม่พูดไม่สบตาใคร แต่จดหมายที่เขาเขียนทิ้งไว้ในห้องขัง บอกเล่าความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่ความอิจฉา แต่มาจากการสูญเสียครอบครัว เพราะความผิดพลาดของเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นร่วมกับอาคินในอดีต ความเจ็บปวดนั้นกัดกินเขาจนเขาเลือกเส้นทางที่ผิด แต่สุดท้ายความรักของมีนและอาคิน ได้แสดงให้เห็นว่าแม้ในเงามืดของความแค้น ก็ยังมีแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่เสมอ ที่บ้านกลางป่า เสียงหัวเราะของมีนดังขึ้นอีกครั้ง เมื่ออาคินพยายามประกอบเตียงเด็กด้วยตัวเองแล้ว ชิ้นส่วนกลับด้านหมด ฉันเป็นซีอีโอนะ เธอยิ้มและพูดว่า แต่ที่นี่คุณคือพ่อของลูกฉันต่างหาก เขายิ้มตอบ และในรอยยิ้มคู่นั้น เรื่องราวทั้งหมดได้จบลงอย่างสงบงาม พร้อมชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นในไม่ช้า